สวัสดีจ้าวันนี้เราก็มาอยู่กับ Banana_Squid กับดักกี้วิลสัน นี่ แล้วมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับสองหน้าใหม่นี้นะครับ คนนี้นี่คนนี้มีหน้าตาแปลกคนนี้ คนนี้เขาเขาชื่อนารักกี้ เขาหนีหน้า
นาลักกี้นาลักกี้
เย่เย่เย่
อาจจะ
เขาเขามาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราเย้
ไปไปไปเก็บเก็บเก็บเข้ามาด้วยแขกรับเชิญเรา
แต่อีกคนหนึ่งนี่ไม่รู้ใครนะครับนางเมฆนี่เขาน่ะเสกมาผิดคนนะ
จึ๊บ
เอ๊ะ
เยสแมวเต็มบ้าน ไม่ใช่แมวเต็ม
สุดเก้
แมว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 
นี่ โอ้ลูกแมวเพียบเลยอาหารแม่หนู
แมว ไปเลยไทเกอร์ฉันเลือกนายแล้วนะ
เมฆรู้ไหมมันทำให้ฉันนึกถึงอะไร
เอาเนี่ยแขกรับเชิญของเรา
ว้าวนั่นไงแขกรับเชิญของเราแล้ว นี่ครับ คุณไผ่นั่นเองครับคุณไผ่กินไก่อะ
คุณไผ่กินไก่
ไผ่กินไก่
สวัสดีครับคุณไผ่เอา
คุณไผ่
เอาคุณไผ่กลับบ้านด้วย
พาคุณไผ่กลับบ้านด้วยอือหือ
เออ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 ติดติด
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออ
สร้างบ้านที่ไหนดีวะมีแต่ ป่าไบโอจังเกิล
อืมเลือกไม่มันอยู่ยากมากเลย
จะไปที่ไหนดีวะเนี่ย
ขึ้นไปขึ้นไป เออเออขึ้นไม่ได้ โอ้โห หมู หมู
หมู
หมู เอ้าเห็ดปลอม
ฉัน เฮ้ยพอพอพอ ทางนี้ทางนี้พอ
ไม่หาย
เธอเห็นฉันไหมเนี่ย เออ
แล้วตามตูดมาอยู่นี่ เอ้ย เมฆรู้ไหม เมฆเมฆ เห็นแนวพวกนี้ไหม
อืม
มันทำให้ฉันนึกถึงอะไรรู้ไหม
นึกถึง
นึกถึงสกนลายเสือ
งอนอะไรเสือ
ลายเสือดาวด้วย
อืม
อืมอะไรเนี่ย รู้ไหมมันคืออะไร
คืออะไร
วิหารฮีโร่บาย สวัสดีวันนี้เราก็มาพบกับ Banana_Squid และดักกี้วิลสัน นะจ๊ะ
พร้อม พร้อมกับแขกรับเชิญของเราอีกสองคน
ใช่แล้วค่ะ แขกรับเชิญอีกสองคน
แนะนำแนะนำ
แนะนำว่าอันนี้คุณนี่คือคุณนัทตักกี้จากคุณ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นัทตักกี้ถูกแล้วแต่มาจากไหนนี่
นารุกี้ จาก
จาก
โดยที่
ใช่แล้วค่ะมาจากเผ่ารวยทีมนั่นเอง
เขกหัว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 ฮอตแบบได้ข่าวว่าฮอตเขกเขกเขกเอาหัวหลุด เอาไว้เอาไว้เอาไว้เป็นเอาไว้เป็นยามหน้าประตูไปเข้าไป
อีกคนนึงนี่ใครไม่รู้นะคะ
คุณไผ่ไง skin น่าจะ skin นี้มั้ง
คุณไผ่ไม่ใช่ skin ดี นางเมฆเด็กหัวไผ่ผิด อุ๊ย
โยกโยก
อุ๊ยตายละเออ
โยกเลย
โยกมาโยกกันมาจะมาเป็นกัน กดไม่ไม่หมดเลย เออเออ
อ่ะอีคือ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 
เออ
อ๋อ
ได้ข่าวว่าแถวนี้มีกับดักนะ
มีอ่ะ ฉันเดินไปยังไม่เห็นอะไรเลย
สงสัยมันพัง
พัง
อืมเป็นกับดัก
ว่า กำดักกำดักถูกปิดหรือเปล่า
โอ้โหเออกับดักถูกปิด
อ่ะมีธนูอยู่ขโมย
เออขโมยให้หมดเลยนะ
ได้อะไรมั่งในกล่อง อาจจะ
นะอะไร
ขโมย
อ๋อมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะ
ว้ายรู้แล้วทำไมกับดักไม่ทำงาน
อะไร
เลสโตนไม่ทำงาน
ว้าย
ว้าย ไอวิหารหน้าโง่
มันเธอ
นี่ธนูฟาดหน้าธนูฟาดหน้าเอาจะ
<laughs>
เก็บเก็บเก็บหัวกลับบ้าน เราจะเอาเขาไปด้วยเขามาร่วมใช้ชีวิตกับเรา เฟสเฟ่มืดแล้ว
โอเคสวยจังเลย เฮ้ยทำไมหน้าเธอสวยจังเลยหน้าเธอมันสว่างได้ด้วยเหรอ
ไปทางนี้ อย่า ทางนี้ทางนี้
ทำไมไม่
ทางนี้
รู้สึกยังขาดคนหนึ่งอ่ะ
ขาดใครจิสกิน
ใช่
เราไม่รู้
ฉันคิดจริงเขาคง
เขียนชื่อพีทไม่ถูก
มาไม่ได้เพราะว่า เขาอะ หากกนตัวเองไม่เจอ
อ๋อเลยไม่มาใช่ไหมวันนี้
ใช่แล้ว
อืม
เขามาไม่ได้
หากางเกง
กกนหาย
กกนหาย ใครเป็นคนเอาไป
นั่นจริงนะใส่กกน ไป
อีอี อีทุเรศ
อะไรเนี่ยวิทุเลศน่ารักจะตาย เนาะเนาะ
ท้องฟ้า มืดครึ้ม
นางเมฆ โอ้โหแถวนี้นี่แมวเพียบเลย ฉันชอบ
ใช่ แมว
แมวพวกนี้ฉันอยากได้สักสิบกว่าตัว
สิบกว่าตัว
เออ
จะไปทำมะเขืออะไรวะ
รู้ไหมเอาไปทำอะไร
ยี
เออนะ ฉันจะเอาไป
เอิด
ถลกหนังทำเป็นกกนลายเสือดาว
ไหนมาดูดิเราจะอยู่สร้างบ้านอยู่ที่ไหนดี
ไอ้ยฉันชอบกกนลายเสือดาวนะมันก็สวยดีนะแต่ฉันไม่ชอบใส่หรอก
What แล้วเธอจะมีไว้ทำไมเพื่อ
สวัสดี คุณวัวกกนลายวัวด้วย
กกนหลายบัว
ลาย ลายลายวัว ลายเป็นตัววัว
สร้างบ้านแถวไหนดี รู้สึกแถวนี้จะไม่มีต้นไม้
ตอนนี้โคตรกันดารเลย
สร้างอยู่แถวนี้พัฒนาจากกันดารอย่างนี้
โอ้โห
เอาไหม
เศรษฐเพียงพอ โอ้ยน่าลองเนาะ
เอาที่นี่แหละพัฒนาแถวนี้แหละ
เออ
เดี๋ยวฉัน
เออ
เดี๋ยวฉันหาที่ให้นารักกี้กับคุณไผ่อยู่
เออเมฆเมฆข้างล่างน่ะเมฆมันมีไบโอม
นะ
ไบโอมอะไรนะ
ไม่ลองเลย
เออไบโอมสลาม
อ่า
ข้างล่างข้างล่างเอาไหมข้างล่าง
ไปอยู่ข้างล่างเลย
หรือจะเอานะ
ฉันชอบอยู่บนเขา
อยู่ด้านล่าง ฮะ
อยู่บนเขาดีกว่า
โอ้ยเมฆรู้ไหมว่าบนเขาบนดอยนี่
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย มามาตั้ง เดี๋ยวเราทำที่ ให้นัทลักกี้คุณไผ่คุณพีทเฮ้ยไม่ใช่วันนี้คุณพีทไม่มาหาเกงในอยู่
ผมอีก อย่างนี้เดี๋ยวมีของด้วย มีกล่องด้วยเอากล่องวางไว้โอ้โหเอากล่องมา
อ่ะ อันนี้ คุณไผ่
เฮ้ยกล่องหาย
นี่คุณไผ่อาจจะอะ
เอากล่องมาไม่เออกล่องมา
กล่องอยู่กับเธอ
เอาไปปลูกสิ สิ
เออใช่ปลูกต้นไม้
เอาปลูกตรงไหนดี
ตรงนี้
น้องน้องเมฆรักโลก น้องดักกี้รักโลก
อ่าตอนนี้
ไปเอาปลูกอะไรตรงนี้เนี่ยฉันเนี่ย
นัทลักกี้ กับไผ่
น้องดักกี้ เขา ผมสองคนรับประกันว่าสองคนนี้รับรองปลอดภัยแน่นอนในคืนนี้
ปลอดภัยแน่นอน ได้เดินชิวๆ
เดินชิลมากๆโอ้โหเปิดปุ๊บซอมบี้ ไอ้แมงมุมแมงมุมกับ
โอ้โห
creeper
อยู่กันครบคณะเลย
เออขาด Enderman
อืม
กับอะไรยังกี้จังกี้ spider
อ๋อ เนี่ยเราต้องหาหิน
พัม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 
อ่ะพอเธอเคลียร์พื้นที่
เคลียร์ไงไม่มีจอก
อ่ะเอาไป เราใช้แบบกากไปก่อน
เออเขาเรียกว่าพลั่ว เอาระดับนี้ใช่ไหมระดับของคราฟเนาะ
อืมระดับกองครับกดไปเลย เอาเท่าที่
เออ
เราจะสร้างบ้านก่อน เดี๋ยวเราหาเหล็กมาปลูกหาอะไรกิน
หาแกะกิน
ลูกขี้ขุดมาเจอกวดหน้าปวดหัว
ปวดหัวมุกมวก